สิ่งแรกเลยนะครับ ต้องมองว่าการจะขายแฟรนไชส์เนี่ยครับบางคนเนี่ยมีคนเดินมาถาม 3 คนว่าเฮ้ยผมอยากซื้อแฟรนไชส์พี่จังเลย ผมต้องยังไงบ้างครับพี่ นั่นแหละครับเขาใช้จาก 3 เสียงนั่นแหละครับมีความคิดที่จะอยากเริ่มทำเป็นแฟรนไชส์ซอร์และอยากเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับแต่หารู้ไหมว่าการที่เราจะเป็นแฟรนไชส์บริษัทแฟรนไชส์จริงๆ เราต้องรู้มากกว่านั้น ต้องสำรวจตลาดครับว่า Product ของเราเนี่ยครับเป็นที่ต้องการของตลาดหรือเปล่า จะต้องทำยังไงเพื่อที่จะทำให้คนส่วนมากเนี่ยซื้อเรา เพราะเราไม่สามารถเติบโตได้ด้วยคน 3 คนที่อยากซื้อแฟรนไชส์เราแน่นอน มันต้องเป็นหลักร้อยหลักพันนะครับแล้วแต่โมเดล อย่างที่บอกแหละครับ ตรงนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่า Product เราเนี่ยเหมาะกับแฟรนไชส์รูปแบบไหน และมีความต้องการในตลาดจริง ๆ หรือเปล่า สมัยก่อนเนี่ยครับทั่วไปเลยครับธุรกิจรุ่นเก่าเป็น old generation เป็น baby boomer หรือ Gen X อะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะเอา knowledge ส่วนตัวเอาความอยากส่วนตัวเป็นตัวตั้ง แล้วก็ขายออกมา โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตลาดต้องการหรือเปล่า แต่ตอนนี้ครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ก็คือเราสามารถ test ตลาดก่อนได้ครับว่า Product ของเราเนี่ยเป็นที่น่าสนใจในตลาดหรือเปล่า โดยที่คุณยังไม่มีความจำเป็นจะต้องไป set operation ไปเซตบริษัทเป็นล่ำเป็นสันเลยอะครับเขาเรียกว่าทดลองเปิดเพจเลยครับ แล้วดูว่ามีความสนใจหรือเปล่า เราค่อยมาสร้าง Product ก็ได้ครับ แปลว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปลงเงินก้อนใหญ่ โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนซื้อของหรือเปล่า ข้อ 2 ครับสมมติว่าเราทำแฟรนไชส์เสร็จแล้ว ขายได้แล้ว 5 สาขา 10 สาขา SME นะครับส่วนมากตกม้าตายพอ scale up ขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อ ไม่รู้ว่าเงินค่าแฟรนไชส์ที่ได้มาเนี่ยครับควรจะต้องไปเพิ่มส่วนไหน เพิ่ม operation หลังบ้านหรือเปล่า หรือควรไปสต็อกวัตถุดิบเพิ่มเพื่อให้ราคาถูกลง หรือปันผลเอามาใช้จ่ายส่วนตัวหรือเปล่า ตรงนี้ครับแฟรนไชส์ส่วนมากที่เลยจาก SME มา แล้วกำลังจะก้าวสู่เป็นบริษัท corporate ลำดับความสำคัญผิด ไม่รู้ว่าตอนไหนจะต้องเพิ่มแผนกไหน ไม่รู้ว่าตอนไหนควรจะสร้างโรงงาน ไม่รู้ว่าตอนไหนควรจะต้องทำระบบโลจิสติกขนส่งภายในแบรนด์อย่างที่บอกไม่มีหลักสูตรที่ไหนสอนต้องใช้วิชาความรู้และประสบการณ์เท่านั้นที่เราจะรู้ว่าเราจะต้องเติบโตตอนไหนช่วงไหนและ way ไหนข้อ 3 นะครับคือการเติบโตอย่างยั่งยืน ถ้าเราทำธุรกิจเนี่ยครับจริงๆเราเล่นกับกราฟของธุรกิจอ่ะบริษัทต้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราเติบโตแบบ corporate เราจะแปลเปลี่ยน mindset ของเราเป็น startup แล้วทีนี้ครับ startup มันคือการเล่นกับ valuation ของบริษัทแล้วครับแปลว่าความรู้แค่ฝั่ง operation ไม่พอแล้วการทำ valuation นะครับก็คือการที่เงินผ่านเข้ามากับเรา 100 บาท แต่พอเรามีความรู้เรื่อง valuation เอาเงินมาจับอยู่ในที่มันถูกที่ถูกเวลาถูกวัตถุประสงค์ มูลค่าบริษัทเราจะเพิ่มขึ้นครับเป็นข้อ 3 ที่ผมอยากให้ความสำคัญกับการทำธุรกิจนะครับเพราะว่าแฟรนไชส์จะยั่งยืนจริงๆ ต้องมี valuation แล้วในอนาคตนะครับจะต้องเติบโตในรูปแบบของตลาดทุนครับผมต้องบอกว่าความเข้าใจสมัยก่อนว่าเราเปิดแฟรนไชส์มาเนี่ยเราต้องขายวัตถุดิบเลย เราต้องได้กำไรจากตรงนั้นแบรนด์เราถึงอยู่รอด แต่จริงๆจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับสำหรับผมไม่ใช่ ผมต้องให้แฟรนไชส์ซีอยู่รอดมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ5สาขาแรกครับผมมานั่งคำนวณดูว่าผมขายวัตถุดิบแล้วอะลูกค้าเนี่ยได้ราคาถูกกว่าตลาดหรือเปล่า ผมคำนวณดูแล้วครับไม่ได้ครับก็คือราคาแพงกว่าที่ลูกค้าซื้ออยู่ในตลาดทีนี้ผมก็นั่งคิดแล้วว่าไอ้สิ่งที่เราเรียนรู้มามันถูกหรือเปล่าผมก็เลยตัดสินใจกับหุ้นส่วนว่ายังไม่ขายคำนวณแล้วว่าต้อง 20-25 สาขาเท่านั้น วัตถุดิบตรงนี้หน้าสาขาถึงจะได้ราคาที่ถูกกว่าตลาดซื้อกัน ทีนี้ครับผมก็เติบโตด้วยค่าแฟรนไชส์แรกเข้า เอาเข้ามาบริหารจัดการองค์กรนะครับเติบโตก็ต้องเดือนหนึ่ง2-3 สาขาก็เพิ่มเรื่อยๆนะพอ 25 สาขา มันถึงจุดที่เป็น economy of scale แล้ว หน้าสาขา 25 สาขาและหลังจากนั้นนะครับจะได้วัตถุดิบในราคาที่ถูกกว่าตลาด ผมไม่ได้เดินไปซื้อคนเดียวแล้วครับผมเดินไปซื้อ 25 คน 30 คน อันนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนทำให้ตัวผมเององค์กรเติบโตอย่างยั่งยืน เพราะว่าผมมีรายได้จากการขายวัตถุดิบเข้ามาด้วย หน้าสาขาได้ต้นทุนวัตถุดิบที่ถูกลง ได้เรื่องของครัวกลางช่วยประกอบอาหาร เรียกว่า pre cooking หรือว่าตัดแต่งวัตถุดิบก่อนทำให้หน้างานใช้เวลาในการทำงานน้อยลง พนักงานน้อยลง fixed cost ต่ำลงนี่แหละครับคือ ecosystem ของธุรกิจแฟรนไชส์ที่เป็นสิ่งที่ถ้าคุณเปิดแฟรนไชส์แล้ว เติบโตแล้วระดับหนึ่งต้องดูเรื่องนี้ และคุณจะเติบโตอย่างยั่งยืนและเป็นกราฟขึ้นต่อไปแน่นอนครับ